บอกเลยว่าวันนี้อาจารย์ไว้ทำการบ้านหนักมาก เพราะว่าจากที่มองไปคือมีการคิดคำนวณต่างๆเกี่ยวกับ เออเขาเรียกอะไรนะคะ
ก็คือไม่ได้นอนทั้งคืน
<chuckles>
จนตาแดง
<laughs> อาจารย์บอกวันนี้ใช้งานอาจารย์หนักมาก
ครับผม
ดูนะคะ เออ งั้นมาที่ราศีต่อไปเลยไหมคะอาจารย์
ครับผม
โอเค ราศีต่อไปนะคะ ก็คือชาวราศีพิจิก
ราศีพิจิกครับผมก็จริงๆชาวราศีพิจิกนะครับผมอิทธิพลของตำแหน่งตัวตนคือ อังคารดาวอังคารนะครับชาวราศีพิจิกก็เลยเป็นคนค่อนข้างที่จะเหมือนแรง
อืม แข็งแข็งเออ
ตรงแข็งๆนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็เป็นคนแบบจริงใจมีความตั้งใจจริงใจกับเพื่อนคนรอบข้างทั้งหมดนะครับแล้วก็ดาวอังคารเนี้ยกระทบในตำแหน่งตั้งแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมามันเกิดอิทธิพลที่ทำให้ชาวราศีพิจิกรู้สึกนอยหรือว่าหมดกำลังนะครับเหมือนไม่ค่อยอยากทำอะไรอยากอยู่ไปเฉยๆคิดก็คิดได้แต่ว่าไม่ลงมือทำเอื่อยๆใช่ครับแต่พอช่วงต้นปีเนี่ยอิทธิพลของดาวอังคารก็โคจรดีทำให้ชาวราศีพิจิกเหมือนปลุกไฟในตัวเองอีกครั้งนะครับก็
ค่ะ อืม อืม เอื่อยๆเรื่อยๆอืม เออ
มีพลังขึ้นรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ได้แล้วต้องแบบปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับอยากจะมีความก้าวหน้าอยากจะมีการที่แบบว่าประสบความสำเร็จในชีวิตก็เลยทำให้ดวงเรื่องของ
อืม การงาน
การงานเด่นขึ้นมาเลยนะครับ
อืม อ๋อ
ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็แนะนำชาวราศีพิจิกก็คือไหว้ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะไปกระตุ้นในพลังงานเกี่ยวกับธาตุไฟให้กับชาวราศีพิจิกในเรือนการงานนะครับ
ค่ะ เป็นการปลุกไฟในตัวให้มันตื่นขึ้นมาให้รู้สึกว่าชีวิตมีสีสันมีความร้อนแรงอย่างงี้
ปลุกไฟในตัวครับ ตื่นขึ้นมา ครับผมรู้สึกว่าต้องแบบต้องเอาให้ได้แล้วเอาให้อยู่ในทุกเรื่องนะครับเรื่องของการงานทั้งตัวเองด้วยความสวยหน้าตารูปร่างนะครับแล้วก็เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็มาหมดตั้งแต่ต้นปีเลย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับก็ดาวพฤหัสก็โคจรดีอีกก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเหมือนเห็นเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาพวกเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจกิจการค้าขายนะครับใครที่ทำการค้าเกี่ยวกับเรื่องของความงามสุขภาพหรือว่าการบริหารการจัดการ
อ๋อ
manage ทุกอย่างนะครับ
อย่างงี้อาหารเสริมก็นับใช่ไหมคะอาจารย์อืม
อาหารเสริมก็นับครับเป็นหมวดของอาหารสุขภาพอาหารเสริมนะครับ
อืม
beauty หรือว่าเป็นการ
เครื่องสำอางต่างๆอะไรก็ได้เหมือนกัน
เครื่องสำอางต่างๆนะครับเครื่องดื่มก็ทำให้ชาวราศีพิจิกค่อนข้างจะเห็นเงินก้อนเข้ามาแหละครับ
อา แล้วอย่างงี้เงินก้อนที่ว่านี่มีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอะไรบ้างไหมคะอาจารย์
การเสี่ยงโชคของชาวราศีพิจิกคิดว่าน่าจะไปเป็นเรื่องของการได้โอกาสทางการเงินจากการค้าขายมากกว่าเพราะว่าเขาจะแบบไม่ค่อยเด่นเรื่องโชคแต่เขาจะเป็นคนที่เหมือนทำเราได้ทำแล้วได้
อ๋อ ทำแล้วได้เหนื่อยแล้วด
เหนื่อยีแล้วดีครับผมแล้วก็
เออ
มีเกณฑ์ที่หาเงินได้ดีด้วยนะครับในช่วงที่จะถึง
อืม แสดงว่าปีหน้าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
ค่อนข้างไปทางดีแล้วกันเนาะเพราะว่า
ครับผม
ถ้าลงมือทำแล้วก็จะได้เงินก็จะดีขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
แล้วงี้ความรักล่ะคะ
เรื่องความรักก็อิทธิพลของชาวราศีพิจิกเป็นดาวศุกร์นะครับเกณฑ์เรื่องความรักเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็มีคนเข้ามานะครับแต่ถามว่าเขาจะตกลงปรงใจไหมยังต้องดูไปก่อนเพราะจริงๆโอกาสทองของชาวราศีพิจิกมันไปอยู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ๋อ
นะครับในเรื่องเกี่ยวกับคู่ที่น่าจะชัดเจนแต่คนที่เข้ามาตั้งแต่หกเจ็ดก็ถือว่าคุยกันไปก่อนได้
ก็ถ้าอยู่ยาวไปจนถึง หกแปดก็นับด้วยแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ไม่ถึง
ครับผม ก็ถือว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ครับ
ก็ตัดมันทิ้งไป
ก็มีคนใหม่เข้ามาครับ
เออ อา
ก็ก็มีคู่อยู่แหละอยู่
อืม ก็อย่างงี้ก็คือให้โฟกัสไปที่เรื่องของงานก่อน
ครับ
ตอนนี้ก็คือความรักก็คือเพลาๆ
ครับ
ใครที่ดีก็เก็บไว้ส่วนใครไม่ดีก็ตัดออกไป
ครับ ครับ
ดูใส่อารมณ์ไหม
ดูเหมือนเป็นราศีพิจิกเลยนะครับ
<laughs> แล้วอย่างงี้ชาวพิจิกอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
ดวงประมาณนี้ได้คะแนนประมาณเท่าไหร่
ก็ให้เป็นคะแนนที่ แปดจุดห้านะครับ
แปดจุดห้า
แปดจุดห้า เพราะว่าตรงกลางปีมันมีเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะดาวพฤหัสโคจรไปในตำแหน่งอริแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีเพราะว่าในดาวพฤหัสที่โคจรไปตำแหน่งอริเนี่ยครับเป็นอิทธิพลของราชาโชคมันแปลว่ามีเกณฑ์การต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือมีอะไรใหม่ๆที่ต้องขยับขยายอาจจะเป็นการต่อเติมร้านหรือว่าเป็นการลงทุนธุรกิจเพิ่มขึ้นก็ได้
อืม อ๋อ อืมก็คือว่าเปลี่ยนแปลงไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในปีหน้าช่วงกลางปีแสดงว่าชาวพิจิกก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ ถูกต้องครับ ครับผม ครับ
ค่อนไปทางดีดีดีเลยแหละเนาะอืม
ค่อนไปทางดีครับผม